ครับ
ครับสวัสดีครับผู้ช่วยชำนาญ
เห็นยังครับพี่น้องผู้ใด กินก็กินไปเด้อครับต่อไปนี้เขาสีแห่ลงท่านนะครับโอ้
นะครับ อะไรก็ถ่ายชำนาญบ่าวไทยบ้านนะครับ วันนี้นะครับมา
ขออภัยแห่พระป่า
งานผ้าป่านะครับวัดเฉลิมพระเกียรติ
โอ้เขาสีแห่ลงท่านจังใดนะครับ เอาสวัสดีครับ
ซึ่งมีโรงทานนะครับ หลายโรง
เด็กอย่าเพิ่งกินให้หลวงพ่อฉันก่อน
นะครับ หลายโรงนะครับ
โรงทานไอติมกะทิสดนะครับจาก
พี่น้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับในต้นผ้าป่าโรงทาน
ครอบครัวพ่อสมชัยลาลุนนะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
นะครับ โรงทานนะครับ
ขอบคุณโรงทาน
ถือ
วาสนาพม่านนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยครับอนุโมทนาบุญทอด
ถือห่างๆ ถือห่างๆ
ขออนุโมทนาบุญกับโรงทานข้าวเหนียวส้มตำนะครับคุณแม่อมศรีกองน้อยบ้านสายตู้สองเนี่ยของเรานะครับโอ้อนุโมทนาธุครับโอ้มันเด้อ
ถือห่างๆ โรงทานนะครับ
ด้วย
อันนี้เป็น
ขอบคุณ
ลูกชิ้นนึ่ง
โรงทานแม่สมายน้องหมา
นะครับ ส้มตำข้าวเหนียวนะครับ
คุณป้ากนกกัน ขอบคุณโรงทานของจีรดานะครับ
ขอบคุณโรงทาน น้ำหวานยังไม่มานะครับ
สายบุญจากบ้านโนนเสน่ห์อำเภอประโคนชัยของเรานี่ครับ
นี่นะครับ
อ่าพี่น้องมาแห่ป้าป้าวันนี้ เอาบุญเด้อผู้ใดมาแห่วันนี้มาถือเลขเด้อสิบอกให้ เอา เพื่อจะได้เป็นการถวาย ป่าสามัคคีของคนทั้งบ้านตู้สองนี่ของเราครับ ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่โรง
เบิ่งแบงค์ห้าร้อยไหมช้ำช้ำดูดูเสียแบงค์ห้าร้อยไหมเลยเออเนี่ย เสียบลงต่ำๆแหลมแหลมลงเออน่ะ โอ้ยลูกก็เก็บเอาดอกบ่ปล่อยกินดอก แม่น
เดี๋ยวเด็กน้อยเดินตามเยอะอยู่ครับ
มันมีต้นไหนอีกไหม มือหมอหมูเพิ่นหมดแล้วเออมึงมือเจ้านี่
ครับมาตั้งขบวน
ตำกับบ่เป็นนี่แม่มือล่าง
ที่แห่ ของยะนะครับลงท่าน
เออ
อ่าบอกต่อยอดไปเลยนะครับ
อันนี้ก็เถือ
โอ้ยก็ได้นะครับ
ผู้ใดก็ไปเสียบน้ำปลายเนาะปลายจนมุนเบิด
นี่ ดีนะครับหลาย วัดนะครับหลายวัดนะครับ ทางโรงเรียนก็ดีนะครับ
ผ้าป่าเล็กๆนะครับวัด
ปลา
เฉลิมพระเกียรติ
วัดบ้านสายสองใต้
บ้านสายสองใต้นะครับวัดเกิดมาใหม่นะครับกำลังสร้างและร่วมสร้างพี่น้องร่วมกันสร้างนะครับในชุมชนบ้านสายสองใต้
ปลา ชุมชนเฮาเนี่ย
นะครับ
มาเด้อครูทางในไปยังพอเสียบเด้อ มาเด้อครับพุทธต่อมาทางใน มาจะได้แห่ไปพร้อมๆกัน
YouTube
ขอ อาสาสมัครตีละครั้งครับลั่นกองเพี้ยนให้น้ำเลยครับ
นี่นะครับพระป่าบ้านใหม่นะครับ แล้วก็ชุมชนบ้านสายโทสองใต้เรานะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับจัดพระป่า
ขึ้น ตีกองเพลงให้หน่อย
นะครับของวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับนำโดยผู้ใหญ่บ้านนะครับที่กำลังพูดใหม่
ท่านใดยังก็ระฆังให้ครับ
เป็นพระป่าเล็กๆ
เดี๋ยวอาสาสมัคร
นะครับกำลังตั้งขบวนนะครับกำลังจะแห่อ้อมศาลาครับ
ไม่ใช่ เจ้าคุณเป็นก็ระฆังให้นะเพียง เอาไหมล่ะ โอ้วัดสว่างไงโอ้ โอ้โอ้ โอ้ อ้าวมันมีบุญกับปลาบ้านเฮานะครับบ้านสายตัวสองไตของเฮานะครับ ระฆังกระดังกองกระดังนะครับ ลั่นให้เจ้าที่เจ้าทางพระภูมิเจ้าที่เทวดาทั้งหลายได้รับทราบนะครับ ว่าพี่น้องชุมชนบ้านสายตัวสองไตเฮานะครับได้เฮ็ดผ้าป่านะครับมื้อนี้
เราเนี่ยมันบ่แม่นแนวตีไอ้ราคาดังเด้นั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ อ่าโอเคเลือกเอาครับเลือกเอาแล้วค่อยลบเอา ครับ แผนกครัวครับทำให้พี่น้องในชุมชน
ไปรอพระคุณเจ้านะครับ จากวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ นิมนต์พระคุณเจ้านะครับมาร่วมสมโภชผ้าป่า โดยการฆ่าลูก จากนี้ก็
จ๋า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับอะไรก็ถ่ายชำนาญบ่าวไทยบ้านนะครับ อันนี้ไอทะไอไอติมนะครับโรงทานมีหลายอย่างนะครับ ทั้งของหวานทั้งลูกชิ้นนึ่ง ผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนนะครับ นี่เด็กน้อยนะครับรอไอติม ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่อง YouTube เล็กๆนะครับ อะไรก็ถ่ายชำนาญบ่าวไทยบ้านครับ